สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วมีเผามาแล้วขอพี่น้องอีกคลิปหนึงครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ใหญ่แต่งตัวรอขนาดเลยมื้อนี้จะไปทำงานมาสั่น
เก็บบุญจะเข้าก็
ไปเทปูนจะข้าวมาสั่นพี่ใหญ่ว่าจะไปเทปูนนะครับแม่นพ่อเราเฮ็ดแนวกินอยู่เฮ็ดหยังกินเนาะก็ยึงหยิบเทิงเฮ็ดเทิงเฮ็ดเอาย่ายเฮ็ดหยังตำบักหุ่ง ย่ายตำบักหุ่งอีกแล้ว
อยากกินแก้วตำแก้ว
กินแก้วตำบักหุ่ง
คุบไม่คม
คุบเนาะไม่คมอืมเฮ็ดก็
ตำแก้วหมักหุ่ง
คุบไม่
ตำแก้วบักหุ่งความเอา
คุบไม่คมดิคุบไม่
อันนี้ไม่ใช่พ่อจะคุบเนาะไม่คม
สิคุบเนาะไม่คมบ่ได้คุบห้ลายดอกคุบน้อยๆคุบจากยี่สิบบาท
โอ โอ้ จักห้าบาทไป
อันนี้ก็สิเฮ็ดจักสิบบาท
<laughs> โอ้บ่บ่บ่หนึ่งหนึ่งบ่หนึ่งใช่ปลาแล้วบ่
ข้าวผัดมื้อแลงหุงข้าวเจ้า
อืมพี่น้องเอ้ยบักหอยพ่อใหญ่ไปได้มา
น้องน้อง
พ่อใหญ่ไปใหญ่รอบใหญ่
หนึ่งป่าพอ
ฮะ
โอ้หอยทนเลยเดี๋ยวสิต้มใบอยู่
บักหอยเชอรี่เชอรี่
มื้อแลง
อืมเชอรี่เชอรี่
เดี๋ยวเสียน เดี๋ยวเสียนนี่ไว้อยู่เสีย
อืมอืมอืม
นี่ละปรุงอันนี้ละสิต้มไว้อยู่
ต้มไว้แกะเอาหัวไว้
จะเอาหัวไป
โอ้
ไปก้อย
เอาไปตะก้อยกินนะครับพี่น้องอืมพอท่านได้กลับอยู่นะครับพี่น้องมื้อนี้มาให้ได้กลับอยู่
ไปก้อย
นะมาพี่น้องกินข้าวน้ำกันนะครับคลิปนี้
โอ้ยหอน
โอ้ยคุบน้องไม่คม
คุบไม่ขมจักน้อยคือว่าซื่อๆดอก
นะครับ
คือว่าเทื่อเทื่อมันแคบ
ถ้ามันแคบ
<laughs> เทื่อมันแคบ
อันนี้คิดอยากนะ
อืม โอ้มีอะไรคืออยากทำหมกฮุ้งนะครับพี่น้อง
คิดอยากมันคือสิแซ่บแม่นบ่
อื มอืมอืมอืม ไม่ใช่พ่อท่านนี่ก็นาปึง
น่าปึงน่าปึงน่าปึงพี่น้องเอ้ย
นาปึงนาปึง นาปึงพี่น้องโอ้มีแต่แนวแสบๆนี่นาปึงไม่ใช่พ่อนะครับ กินข้าวน้ำกัน นะครับพี่น้องครับ
ใจเลยใจเลยใจเลย
โอ้ หลากหลายเมนู <laughs> พี่น้องเข้านะครับ
ใหญ่วะ
นี่ใหญ่มาอีกแล้วโอ้ยใหญ่มองดูใครอยู่ไม่ใหญ่ใหญ่คือใหญ่ลงสี
ใหญ่
บรรยากาศนั่งกินข้าวตากแดดคือเก่าล่ะพี่น้องหนาว อากาศหนาวซ้ำเดือนแล้วนี่ครับ หนาวหนาวหนาวนะครับ โอ้ยข้อตกหมอนยายบีบให้บางหัน
ขั้นเราไม่สมกันตีว่ามัน
อืมใครอยู่แม่ใครอยู่ขอบคุณขอบคุณคุณยายนะครับ อืมสุกไปแม่
สุกแล้ว
โนสุกแล้วว่าสั่น
สิต้มหอยสลีต่อเลย
อืม
สุกแล้วบ่นะ
นี่
ผักกับพ่อมันลืมๆนี่แหละ
อืมผักกระเพาะลื่นๆ <laughs> อืมเอาน้ำใส่โอ้โอ้ไฟตกใส่ขาเด้อ ไฟว่างว่างไกลไฟตกใส่ขาบู๊ย สมุนแลนจันเลยวะ <laughs> แลนจันเลย อืม
เอ้าแม่เอาผ้าหอยไว้อันให้อันหลวงพ่อเอามาฝากมา
อืมครับ
อยู่หัวบอนฉันลืมบอก
อืมครับครับครับ
มีสายหอยอยู่
เดี๋ยวท่านได้เบิ่งอยู่พ่อ ท่านได้เบิ่งอยู่ป้าบักฮุง ตำบักฮุงเลยพี่น้องตำบักฮุงยามมื้อเช้านี่แซ่บ ตำบักฮุงยามมื้อเช้าเนี่ย
ตำหลายบ่แซ่บตำหน่อยๆพอเสียดาย
สุกแล้วพ่อสุกแล้วเดี๋ยวมีพ่อซุปน้ำมีสมก่อนถ้ากินข้าวได้ได้ไปเฮ็ดงานนะครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวพักแป๊บเดียว
อืม
เอานี่ข้างก็จะได้ไฟ
อืมเสียดายไฟว่าซั่นมีพ่อเสียดายไฟแล้วสิต้มบักหอยไว้นะครับพี่น้อง
ต้องไว้ไว้
ต้มหอยไว้ก็
ก็อย่างนั้นนะจะได้ไฟ
อืม
โอ้ทางคุณบ่มี
บ่มีบ่มี
แม่บ่มีหนองมีหยังได้ล่ะมันมีมันก็
นี่ กิโลละแพงเลยพี่น้องกูมื้อนี้บักหอยเชอรี่
แพงเดี๋ยวนี้ หอยเชอรี่แพง
อันไหนพ่อ
หวยมันหกเลยเนี่ย
โอ้แกงขี้เหล็กบ่ทันได้อุ่นอยู่
แกเล็กอยู่โอ้ว่าเจ้าข้างเหมาะ
โอ้โอ้โอ้ เออพ่อใหญ่เหยียบแล้วบาดนี้เหยียบแล้วเกินเหตุการณ์ <laughs> เอาละพี่น้องเอ้ยเต็มๆเลยเดี๋ยวเอาแกงขี้เหล็กไปอุ่นกัน
เหยียบแล้ว นี
ซุปหน่อไม้ส้มต้องใส่ใบขิง
่ ใบขิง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 ใส่ใบขิงใบหอมได้หลาย
อืมใบขิงใบขิง อืมค่อยแซ่บ
แต่ตอนนี้แล้วละล่ะทุกผสมเฮ็ดแนวเฮ็ดบ่ยาก
อืม อืมแนวเจ้าของมาก
บ่เป็นทางอัน คันคันคันทางอันอุบลเฮาเพิ่นสิ
ซุปใส่ป่น
ใส่ป่นใส่หยังนี่ใส่ก็ได้ก็ใส่กันแต่ว่าอันนี้ว่าสุ
อืม อืม
อาจารย์ไว้แล้วเฮ็ดฮอดบ่ตก
กินง่ายๆ เป็นกินง่ายๆเฮ็ดเป็นแบบ
อื ม
กิน บ่ต้องใส่ป่นก็ได้
อืม
อืมจับดอก
อืมครับแล้วเอาเดี๋ยวเอา
จับแล้วจับแล้ว
ไฟมันยังบ่ลุกบาดนี้ โอ้ย
ตัวแขวงว่าก็สิเอาไฟใส่ตัวบางนึงหั่นเจ้าว่าหนีหนีหนีสิเฮ็ดเอง ข่อยสิเอาไฟใส่ดอกบางนึง
อืม เอาเดี๋ยวใส่เองก็ได้
อืม
เอา มันหล่นใหญ่โพดไฟก็ได้
เดี๋ยวใส่ไฟใส่สิเนี่ยทำไม
ไปโปกมันเกินไปโปกมันเกิน
อืม
บ่ทันไป
ปึ๊ก หลากหลายเมนูอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำมันก็เศร้าใส่แอลกอฮอล์ใส่อัน
ซุปน้ำส้มแม่ยาเผาหนึ่งปลาหนึ่งปลานิ่นกับปลานวลจันทร์
ไม่ขั้นไหม อันนั้น
ปลานิ่นมันนวลจันทร์นั่นมันยี่สก
มักไม่ขั้นไหม
นะครับพี่น้อง
ต้องเอาแอลกอฮอล์เทใส่มือแล้วลูบๆมันสิเศร้าขั้นเลย
หากินข้าวนำกัน อืม บึ้ บึกเขือ มากินข้าวบ้านนี่ พ่อจะเอานี่ไปเฮ็ดหยังเอาไปตัดอีหยัง
ตัดไว้นี่
ตัดไว้เนี่ยไม่หยังไว้เนี่ยเขาเอิ้น
นี่ไอ้ แกงตัดไปแกง
โอ้
เอาเอาอันนี้ไปบัด
<laughs> วืดลมหนาวแล้วบ้าน
สาวพร้อม
อืม
สิเอาของเจ้าของไปสิบัด
อุปกรณ์ นะครับ อืมแม่พ่อก็ได้แกงผักขี้เหล็กเข้ามาและบาดนี้
เอา
ไปพี่น้องฮะ
เข้ามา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 
กินข้าวนำกันนะครับ
เข้ามาเข้ามา
อืม
ตามมากินค่ะ
มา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 
พี่น้องกินข้าวนำกันครับ ซุปหน่อไม้ส้ม เอาหนึ่งปลาโอ้ดิแกงผักขี้เหล็กไง
นี่ก็เรือ
หมดแล้วหมดแล้วแกงผักขี้เหล็กพี่น้อง
แกงผักขี้เหล็กก็เรือก็เรือ
ไปชิมซุปหน่อไม้ส้มมีข้าวสบายครับ
ครับอีแล้วซุปไม่สมนะ <laughs> กันมัก
แจกด้วยมันต้องปั่นน้ำหมอกด้วยก่อน แล้วเงินทุกน้ำออกมาได้ มันได้ถึงเสียบ
เอาซิมให้แน่แซ่บบ่
กินได้กินได้ไหม ฮัลโหล ไปเรื่องมัน
ขึ้นลงมานำคน
อืม กินข้าวอีกเพื่อน
ที่จริงแล้วเบิดไปบักตัวนึงแล้วเนี่ย
มันคือบ่มากิน
ไปนี่ก็
จิ้มตำหมูย่างจังหวะก่อน ทำบางไงทำตาตีเลย นี่ อืม ขอกันนะพัก พักกระเทียมอ่อนพักกระถินอ่อนเนี่ย กับซุปน้ำไม่ส้ม
คือกันนี่
อยู่ได้เยอะอยู่
เนาะ
งานเลยต่ำนู่น
ใช้ก่อน
มันต่ำต่ำนู่นมึง
โอ้ยงาน ก็ดำต่ำ
เพราะว่ามันคนหักพวกแม่นเต็
ดำต่ำ
กินน้ำของเราก่อน
ซุปแม่ส้มกินกับผักสดก็สุดยอด
เงิน
อืม โอ้เขานะ ก็แค่บอกใส่จ้ะ
นี่นะจะเป็นบอส
โอ้โหคนนี้บ่เป็นบ่
เอาเอา
เอาติดมือ
เดี๋ยวมาสิ ครับ เอ้า ไม่ได้กินนอนแล้วก็แซ่บ
มันเข้ากันเนี่ยกับอันไอ้กระเทียมอ่อนน่ะ
เออ ต้มผักไม่บวช
ต้มจับ ต้มต้มต้มผัก
นี่สมพักแม่แง่นั่น
ไม่เพราะวันนี้บวชป่ะ
บ่ นี่ของมันไม่รับ
อืม
ต้องไปงั้นบูด
เลี้ยงน้ำคนเนาะ
นี่เอาจานมานะแม่จิ้ม
จัก
ครับ
อืมปลาแดกมันว่าแซ่บอ่ะกินแห้ง ปวดฟ้าเหลือง
พระเจ้าเราถึงหนาวหอดสงกรานต์เลยนะครับ
หนาวโลด บ่ค้านหนาว
หนาวหอดสงกรานต์
แล้วมันจังบ่ฮ้อน
บ่ค้านหนาวหนาวโลด
ไปตลาดก็บ่อยากไปได้บัดนี้โควิด หกคนแล้วถูกตรวจสอบเขตอันสารคาม บลบือ
ไปดับไปดับไปดับ
อืม
มามามาพี่น้องไม่กินข้าว
เนื้อแซ่บ
มีแต่แนวแซ่บๆเผ็ดๆถูกท่าถูกท่า
โอ้โห ยาวปากกันนะ
ๆฮะ
ยาวปากกัน
อืมมันจะเผาเหงาป่า
เอาหมกพี่น้องเขาวางติเด้
นางไหน
แม่เพิ่งเห็นน้ำใดเห็นแต่กินข้าว
เนี่ย แล้วจีท้ายตอนมีพ่อมีพ่อโกนเนี่ยพี่น้องฟังอยู่
ปุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปฏิบ่ว่าโหคือประจานเมียแท้สิว่าล่ะ
เดี๋ยว เออเดี๋ ยวจะท้ายตอนมีพ่อโกนอยู่นะครับพี่น้องเอ้าสนะคลิปนี้
แล้วคน
ขออนุญาตพี่น้องให้กินข้าวเดี๋ยวพ่อใหญ่จะได้ไปทำงานกันแล้วนะครับขอบคุณความหาความแพงพี่น้องนะครับที่ติดตามช่องลำเพาตะลุวันพาเพลินคลิปนี้ซ้ำนี่คลิปหน้าพอกันไหมสุดท้ายไปเมื่อพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ขู่สู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ